นายลูก กะทรงละกะใสเขินเขินสวยเหลือเกินอยากจะใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกตี ไอ้ในนา ได้ไหมคนดี สิมีบุญ บ่นอชาตินี้ สิได้บายสี สวรรค์รับ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี คนโสดและยังสวยขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว ซิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งจัดไปเลย น้องฟองโชว์หน่อยแล้ว เด็กแทนน้องเข้าใจอะกะตกที่เกะกะลบซามูไรหน่อยโคตรวิ่ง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 ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรวิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินสายอย่างแต๊ดดีเจเปิดเพลงตื่นตื่นแต่แต่ไฟพึบพับพึบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องพวกกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดงลากจากขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเดินหน้าตุ้มเป็นแกงแกง เป็นแบงแบงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงจัดคืนนี้แบบแบดแบดเติมเต็มลำแบบแรงและทั้งที่รู้พรุ่งนี้ฮะหัวลานายังฟ้าแจ้งเจ็ดเคเต็มเครื่อง เข้าใจอะสำเร็จแทนน้องเข้าใจอะกาตกให้เกะกะหลบซามูไรหน่อยโคตรวิ่ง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 โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้ ซ้าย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 อ้าวขวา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  เอาซ้าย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 อ้าวขวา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  ซิ่งโคตรซิ่งเวิลด์
ครับ จบไป
มีท่าไหมมีท่าไหมเมื่อกี้
อะไรนะ
มีท่าไหมเก่งมากร้อง
มีแต่ว่าพี่เอาสติไปจำเนื้อเพลงเมื่อกี้ พี่ยอมรับตรงๆเลย
ยอมยอมต้องยอมเลยจริง
เขาเรียกว่าอันนี้ภาษาพูดอันนี้ภาษาใบ้
ภาษาใบ้
เฮ้ยเราสายประสาน
อะไรนะ
ประสาน
ประสานแต่ประสานที่แรปไปนี่คือเขาไปซ้ายแล้วไปขวาเลยนะ
ได้
แต่แต่เอาแต่เพราะมาก
ใช่เรามีทางของตัวเอง
ใช่
ใช่ เมื่อกี้เราร้องเพลงโคตรซิ่งมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าดูคนที่มาดูเราร้องเพลงทุกคนเนี่ย
เบิ่งครับพี่น้อง
โคตรสวยโคตรหล่อเลย
ชาวต่างชาติชาวต่างชาติยืนงงอะครับ
เฮ้ ย โอ้โห
คนไทยเล่นเพลงเมื่อกี้
โอ้ย
นาย
คน
นาย
คนนี้ก็ตายใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นแล้วทรงจะออก
สนุกมากๆครับพี่น้องสงกรานต์เมืองไทยวันสุดท้ายนะครับ
โอ้นาย
ถ้าถอดพี่ก็ปกติ
คนเต็มนะครับ
จริงป่ะ
จริง
นายก็ชักเกิน
ไม่มีใครยอมกลับนะครับ
ทักทายก็ปกติ แต่ถ้าเกิดใส่แว่นเนี่ยพี่จะทักทายแบบมีทรงหน่อย
ใครก็บ่ทันอยากกลับนะครับพี่น้อง
อ่ะต้องถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น
ยังอยาก
เอา
ถอดแว่น
ขอเล่นสงกรานต์ต่อนะครับเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่น สวัสดีไอคอนเลย
เออ
โอ้โหมีใส่แว่นมีใส่แว่น
ไม่มีใครยอมกลับนะครับ
ถอดแว่น
ถอดแว่น
ทางนี้ก็เป็นเล่นสายน้ำนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่น
ใส่แว่น
เพื่ออะไรครับเนี่ยเขารอจะขึ้น เออ พี่เสียงปรบมือพิธีกรนิดหนึ่งฮะ
ครับผู้ใดฮ้อนนะครับพี่น้องก็มาเล่นน้ำทางนี้ได้นะครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้พิธีกรด้วย
ทางนี้เย็นสุ่มส่ำ
แม่แม่ฮะส่งเสียงกับแรงซันฟอร์สักหน่อยครับ
สุ่มส่ำวันสงกรานต์นะครับทางนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่
ให้ให้ใส่ให้ใส่หรือให้ถอดดีฮะ
ดีค่ะดีค่ะ ใส่หรือถอดดีคะ ใส่สามคนเลยไหม หรืออยากหรือหรือว่าเจาะอยากจ้องตาหรือเปล่า
จะถอดก็หล่อจะใส่ก็หล่อ เออ
ฮะ
นะอ๋อดีๆพี่ๆเขามาเก็บให้จะได้เห็นความหล่อ
ไม่ถอดมองไม่เห็น
แซวแซว
บอกไว้เลยนะครับพี่น้องเต็มหน้าเวทีนะครับ
มีมีถามทำไมไลอันไม่ถอดด้วยใช่ไหมมองไม่เห็น
ขณะนี้สองทุ่มกว่าๆ
ไลอันไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่วะเดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะ
ต้องใส่นะอืม
กลับมาเจอกับสามหนุ่มอีกปีหนึ่งแล้วแป๊บเดียวเอง
ครับ
อันนี้ไปเล่นน้ำที่ไหนมาครับ
อ๋อเมื่อกี้มีคนสาดครับผมเพราะว่าโคตรซิ่งไม่พูดก็เลยสาดเต็มที่เลยเมื่อกี้
อ๋อ
นี่
ทางนี้ก็ยังเต็มนะครับ
กีชุ่มฉ่ำมาก
ปีนี้ฮะกลับมาเจอกับสามหนุ่ม อาร์ เอส เอฟ ที่ไอคอนสยามกันอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้แสดงว่าที่นี่นี่เขาจะต้องรักไรอันซันฟอร์มมากเลยนะ เออเราได้กลับมาเล่นให้กับแม่ๆทุกคนได้มีความสุขในช่วงสงกรานต์อีกครั้งเป็นยังไงกันบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับทุกๆคนเลยรวมถึงพี่ทีมงานด้วยนะครับที่
ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับยังหดน้ำปาแป้งกัน โอ้
ให้โอกาสนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สองของเราแล้วซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเวทีแบบนี้
แต่ว่าสงกรานต์ไอคอนบ่ให้ปาแป้งนะครับบางทีนี่บ่าวกิแหลงพูดผิดนะครับ
น้อยครั้งมากที่ผมจะได้รับโอกาสแบบนี้
มันก็ยังหดเล่นน้ำกันอยู่นะครับ
ซึ่งผมดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนมีรอยยิ้มในค่ำคืนนี้ด้วยกันครับ
เพื่อความเป็นระเบียบวินัยนะครับ คนไทยเอาใจใส่ในสิ่งนี้นะครับ
โอ้โห
เล่นแบบมีเล่นแบบสุภาพนะครับ
หวานเจี๊ยบ
คนลุกไหม
ไม่ต่อไม่ต่อเลยเลย
ไม่ต้องปาแป้งกันนะครับพี่น้อง
เชิญครับ
เมืองทางนั้นป้าแต่ปืนเล็กปืนใหญ่
กลัวจะหล่อ ถอดแว่นครับ
สุ่มส่ำวัน
คนต่อไป
ถอดแว่น
สงกรานต์
เครียด
ครับ
นะครับ
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังมา
วันสุดท้ายแล้วโอ้
ดูพวกเราให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาร่วมดูร่วมเชียร์ดูชมโชว์ด้วย
ม่วนคักทั้งนี้
นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางโอกาสผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เรามานะครับเวทีก็ถือว่าใหญ่กลางกรุงเลยก็มีทั้งชาวต่างชาติชาวไทยด้วยก็ขอบคุณโอกาสนี้ด้วยครับดีใจมากครับ นี่
สงสัยต้องมาทุกปีแล้วแหละ
ชาวต่างชาติเหลือบ่หลายปานใดนะครับ
ปีหน้าปีหน้ามาได้ไหม
นั่นแหละมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ปีหน้ามาได้ไหม
ชาวต่างชาติน่าจะลงเรือกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าสองทุ่มนะครับ
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
ปีนี้ปีนี้เราจัดสิบสองวัน
ถ้าอยากเห็นชาวต่างชาติต้องรอประมาณ
เดี๋ยวถ้าปีหน้าจัดเดือนหนึ่ง ไรอันซันฟอร์มมาสามสิบวันเลยได้ไหมแม่
สามทุ่มนะครับพี่น้อง สามทุ่มห้าสี่ทุ่มรับรองนะครับเต็ม ตอนนี้ก็
แต่ยังไม่ได้ถามน้องเลยนะ
มีแต่ชาวไทยนะครับที่ว่ามาเล่นสงกรานต์นะครับ
เราเราไป
สุ่มต่ำวันสงกรานต์ทางนั้นก็หดน้ำกันใหญ่เลย
ได้ เดี๋ยว
ถอดได้นะ
พี่ชอบมากเล่นกันคงเฉือนใจเลย ก็ขอบคุณครับเหมือนกันเลยครับเราชื่นใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกทำอะไร
ยังหดน้ำสนุกกันใหญ่เลยครับเบิ่งป๊าดแต่ทางนั้น
วันที่หนึ่ง แล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไปด้วย
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันนะ
ครับผม
แม่แม่บอกได้ทุกวันยกเว้นหนึ่งกับสิบหกลูกเออ
ขอเวลาหน่อย
แต่เดี๋ยวนี้เช็คออนไลน์ได้นะแม่แม่นะ
แม่อยู่นี่ที่เช็คออนไลน์ได้ไหมได้อยู่เนาะ
อ่ะไหนๆเรามาเจอกันในช่วงเทศกาล
โดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็เล่นน้ำอย่างมีสติแล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆในวันสงกรานต์ครับผม
อันนี้ช่วงสุดท้ายนะครับนักฮ้องอวยพรให้
เอ
เย
แขกแขกที่มาเที่ยวงานนะครับ
อ ถ้าเป็นถ้าเป็นเวอร์ชันใส่แว่นดำได้ไหม
มีความน่ารักมาก
มีมีสักหน่อย
ถ้าเป็นเวอร์ชันแว่น
ครับพี่น้อง
ไหมเวอร์ชันใส่
โอ
ดำ
แว่นดำ
้ยนะครับ
เวอร์ชันแว่นดำ
ต้องเริ่มจากเดินก่อนเลย
โอเคอาจจะมี step
อวยพรให้แขกที่มาเที่ยวงานนะครับให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ
เฮ้ยน้อง
กลับบ้านอย่างมีความสุข
ๆอวยพรแม่ๆทุกคนนะเว้ย โอ้ยพี่มันดูแบบอันนี้เยอะไป
โอเคเวอร์ชันแรกดีแล้วเวอร์ชัน
เยอะไป
เอาเวอร์ชันแรกดีกว่า
แรกดีแล้ว
เอกการแสดง
ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็ขอทุกคนมีความสุขครับร่ำรวยครับเหมือนที่เราอวยพรเลยครับแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกครับคิดอะไรขอให้สมหวังแล้วก็สำคัญที่สุดครับเรามีคอนเสิร์ตของ อาร์ เอส เอฟ หรือว่า Ryan Sunform Concert นะครับตอนนี้เปิดรอบสองแล้วครับผมนะครับปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ
เอาปรบมือเลยค่ะ
แต่รอบ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์สองสองหกสองสามสี่ห้าหกครับ
โอ
อ่า
้ แม่แม่ซื้อยังคะ โอ้โห
โอ้โห
รอบสองไวมาก
พร้อมเลย ไหนใครใครไปสองรอบเลยไหมดูดูหน่อยดูมือหน่อยดูมือหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับบ่าวกิแหล่งมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมส่ำนี้นะครับ
เขาเพิ่งเปิดด้วยเดี๋ยวถ้าใครยกปุ๊บแล้วก็ไม่เห็นรอบสองเจอกัน
ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด
เออ
Subscribe เพื่อเป็นกำลัง
รอบสองไม่ทันมี
ทำไม
ใจให้
รอบสามด้วยได้ไหม
บ่าวกิแหล่งให้ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้อง
ทำไมล่ะแม่ทำไมไปสองรอบเลยรอบแรกยังไงเราเผลอหลับหรือยังไง
สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ
มันยัง
ได้
ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สนุกใช่ไหมก็เลยต้องไปสองรอบ
สวัสดีคร
เออัอ่ะนอกจากคอนเสิร์ตนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ทั้งสามหนุ่ม
บ
อาร์ เอส เอฟ ฝากผลงานอื่นหน่อยตอนนี้เราติดตามอะไรยังไงได้บ้างย้ำกับแม่ๆหน่อย